One News ตรงไปตรงมา
มาดูวิกฤตเรื่องของการอพยพเข้ายุโรปกันต่อนะครับ แม้ว่าตอนนี้ออสเตรียและเยอรมนีจะตัดสินใจเปิดพรมแดนรับผู้อพยพเข้าประเทศแล้ว แต่ว่าจำนวนผู้อพยพนั้นมีมหาศาลทำให้ปัจจุบันยังทยอยเดินทางมาไม่หมดนะครับ ขณะเดียวกันปัญหาเรื่องของผู้อพยพนั้นได้ขยายไปสู่ส่วนอื่นในยุโรป เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผู้อพยพจำนวนมากทยอยเดินทางโดยรถไฟไปยังกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ก่อนจะต่อรถไฟอีกขบวนไปเมืองมิวนิกในเยอรมนีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังมีผู้อพยพอีกนับพันคนติดค้างอยู่ในฮังการี หลายคนตั้งแคมป์อยู่กลางแจ้งท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บ หลายคนตั้งเต็นท์อยู่รอบๆสถานีรถไฟ เฝ้ารอขึ้นรถไฟขบวนถัดไป ขณะที่ผู้อพยพอีกหลายร้อยคน ตัดสินใจเดินเท้าจากฮังการีไปยังพรมแดนออสเตรียหรือเยอรมนี ท่ามกลางความโกลาหลของคลื่นผู้อพยพที่ทะลักเข้ายุโรปอย่างต่อเนื่อง มีกลุ่มอาสาสมัครรวมตัวกันมาที่สถานีรถไฟ เพื่อคอยให้ความช่วยเหลือผู้อพยพ โดยการตั้งกลุ่มในโซเชียลมีเดีย ช่วยแจกจ่ายเสบียงและเสื้อผ้าให้ผู้อพยพที่ติดค้างอยู่ อาสาสมัครบางกลุ่มยังช่วยเรี่ยไรเงินบริจาคซื้อตั๋วรถไฟให้ผู้อพยพที่ไม่มีเงิน เพื่อให้พวกเขาออกเดินทางได้เร็วขึ้น ไม่ต้องติดค้างอยู่ในฮังการีอีกต่อไป
I just came here because I'm trying to help them. And now uh, I think, or, or the Migration Aid Group, one part of think that the, the largest help what we can do for today for them is uh, to buy tickets to the border, till to the Hungarian border, and, and help them to there, because many of them hasn't got money already to buy any tickets to there. So, so that's why we are trying to collect uh, some money and buying through the internet, through the vendor machine, and, and try to help them buy tickets.
ขณะเดียวกันยังมีผู้อพยพอีกหลายกลุ่มที่อยู่ตามส่วนอื่นๆของยุโรป โดยวันนี้ผู้อพยพหลายร้อยคนในกรีซเดินทางไปยังมาซิโดเนีย โดยมีเป้าหมายปลายทางอยู่ที่เยอรมนี ที่ที่พวกเขาหวังว่าจะสามารถตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ หลังจากรอนแรมตรากตรำเดินทางมานานหลายสัปดาห์ ขณะที่ผู้อพยพบางกลุ่มก็มีเป้าหมายการเดินทางที่แตกต่างกันออกไป เช่นผู้อพยพราว ห้าสิบ คนนี้ที่เพิ่งเดินทางมาถึงกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กหวังว่าพวกเขาจะสามารถเดินทางข้ามไปยังสวีเดนได้ สถานการณ์ผู้อพยพที่กระจัดกระจายอยู่ตามประเทศต่างๆในยุโรปนี่เอง ที่บ่งชี้ว่าวิกฤตผู้อพยพไม่ได้จำกัดอยู่ในบางประเทศเท่านั้น แต่กระจายออกไปทั่วยุโรปแล้ว จนถึงขณะนี้สหภาพยุโรปยังไม่สามารถบรรลุมติที่เป็นที่พอใจของประเทศสมาชิกทั้ง ยี่สิบแปด ประเทศได้ วิกฤตครั้งนี้เป็นที่จับตาไปทั่วโลกว่าที่สุดแล้วจะแก้ปัญหาอย่างไร ล่าสุดประชาชนเรือนหมื่นในเมืองหลักของออสเตรเลียอย่างซิดนีย์และเมลเบิร์นได้มารวมตัวจุดเทียนสนับสนุนการช่วยเหลือผู้อพยพในยุโรป
One News ตรงไปตรงมา